ครน คณะ รัฐมนตรี
โอ้ยอันนี้ยากอ่ะยากมากเลยอ่ะ
เทปออนไปได้ดูโง่มากเลยอะ
อ๋อนะมันทททนี่ว่า
คำอะไรนะความรักนะคนอะไรนะ
เฮ้ย ถูกครับ
ปกติตอนเรียนประถมมัธยม
ค่ะ
ภาษาไทยได้เกรดอะไรครับ
4ค่ะ
เกรด4สิคะ
ปานกลางครับ2
ภาษาไทยครับประมาณเกรด3ครับ
ผมไม่ชอบวิชาภาษาไทยที่สุดเลยครับตอนเรียนใช่เพราะผมไม่ชอบครูภาษาไทยครับ
เคยมีทักษะทางด้านคำตัวย่อเยอะไหม
ตัวย่อเหรอมีบ้างเราก็เคยเรียนมาระดับหนึ่งก็ต้องมีบ้างสี่อะไรอย่างงี้
อย่างเช่นพศ
พุทธศักราช
ดช
เด็กชาย
รอรอ
โรงเรียน
นี่ ตรงดีตรงดีนี่คือคำพวกนี้ที่เราจะมาให้ร่วมสนุกในเรื่องการเล่นเกมของเราในวันนี้ มันอาจจะมีคำง่ายกับคำยากผสมกันไป เรามาวัดภูมิความรู้ของนักแสดง ช่อง8พร้อมไหม
พร้อม ครับ
ขอสมกขนส่ง มัคคทายกไม่ใช่
ตอบไหม
แป๊บนึงครับขนส่งมวลชน ประเทศไทยผมว่า โอ้โหกรุงเทพ
ขนส่งมวลชน กรน โอ้ยอันนี้ยากอ่ะยากมากเลยอ่ะ ข่าวสดมักไกล ขนส่งมงกงโอ้ยหนูยอมพี่ เนี่ย อีกนิดเดียวไอ้กรุงเทพ
ขนส่ง คือขนส่งอะถูกแล้ว <laughs> แต่ว่ามก ขนส่ง ขนส่งมวลชนกรุงเทพมหานครกรุงเทพเหรอคะ
ขนส่ง อะไรวะขสมก ดูโง่เลยเนี่ยเนี่ยดูโง่เลยเนี่ย เดี๋ยว ขนส่งมาไกลอะ มั่วเลยแล้วกัน
ขนส่งมวลชน กรุงเทพมหานคร
สุดยอด
พระราชกำหนด พรก
พรก พระราชกำหนด
พรก พระราช กฤษฎีกา
พระราชกำหนดค่ะ
อ๋อพรก พระราชกำหนด
พระราช พระราชกิจอะเอาแค่นี้ อ้าย โอ้ยโอ้ย
คำนี้ง่ายมากนะ
เหรออันนี้จะบอกหนูก็ใช่ไหม
กกนการ การอะไรอ่ะการกินน้ำการ
กกน ไก่ไข่หนู
เกี่ยวกับตำรวจอะค่ะถูกปะ ตำนครบาลกรมการ อะไรนครบาลอะ
เอ่อ
ไม่รู้อะยากอ่ะ
ใช่ไหม
กางเกงใน <laughs> กำกับ นักศึกษา
อุ๊ยกกนไม่เคยได้ยินเลย
ยากไหม
องค์การการแพทย์ถ้าหนูได้นี่
กองกำกับการตำรวจนครบาล
เรียกหนูด็อกเตอร์แอนนาเลยค่ะ
ครนครน คูณร่วมน้อย
คณะรักษา การ นายกรัฐมนตรี
คูณร่วมน้อย เฮ้ย ถูกเหรอมั่วเนี่ย
คณะ คณะอะไรวะครน คณะ รัฐมนตรีอ๋อคุณร่วมน้อย จริงจังไปปะจริงโอเคโอเคคุณร่วมน้อยเฮ้ยอาจารย์อย่าด่าหนูนะ
เป็นคณิตหรือเปล่าครับเนี่ย คูณร่วมน้อย
คอรอนอเป็นคำที่คุ้นมากคำอะไรนะความรักนะคนอะไรนะ
คุณร่วมน้อย
แรงมาก
มลวหม่อมราชวงศ์
อันนี้ต้องเป็นเกี่ยวกับการเมืองละ รัฐมนตรีว่าการกระทรวง
มรว มรว เฮ้ยหนู โง่เหรอคำเนี้ย ม มาตราไม่เกี่ยวมม้า
เมรุวาด
หม่อมราชวงศ์
หม่อมหลวงราชวงศ์ไม่ได้เหรอคะ ไม่ได้เหรอ playback ได้ไหมหนูตอบไป
กกทการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย การกีฬาแห่งประเทศโอ้โหเป็นนักกีฬาแท้ๆกกทไม่กล้ามองกล้องแล้ว อายเทปออนไปได้ดูโง่มากเลยอะ
กกทการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ อ๋อนะมันทททนี่ว่า
ก็ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
กระทรวง เฮ้ย มันอะไรกกท กอไก่กระทรวง
กระทรวงอะไร
กระทรวงการต่างประเทศ
เอ้ยกรมการท่องเที่ยวหรือเปล่าไม่ใช่นั่นมันกททหรือเปล่า เออ กรมการทาง
กกทการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย การกีฬาแห่งประเทศไทยกกท
กระทรวงการต่างประเทศอะ
อะไรวะมันคุ้นๆนะพี่แต่ว่า อ่า อาสุเมธีแล้ว <laughs> มั่วไปเลย
เอ้ยอสมทเหรอเอ้ยอสมทที่เป็นแม่บ้านปะ แม่บ้านปะ
องค์การ องค์กรส่งเสริม มอนี่อะไรวะ มอมานี่อะไรวะ มอนี่อะไรวะ มอมานี่อะไรวะ มอนี่อะไรวะ มอมานี่อะไรวะ ยอม
อะไรวะ
คิดว่า ยากไหม
ยาก
ยาก
ไม่ต้องคิดเลยค่ะยาก
คิดว่าในบรรดาเพื่อนเราคิดว่าใครน่าจะแบบ แย่สุดเลยกับเกมนี้
แย่สุดเหรอ เบ
ฮะ
เบ
นี่เลยค่ะหนูส่งน้องชายหนูเข้าประกวดค่ะน้องภูมิ
คิดว่าพี่เปรมกับภูมิแล้วกันครับ
ถ้าผู้หญิงคิดว่าใครจะได้น้อยสุดในกลุ่ม
ไม่มีผู้หญิงเก่ง
คะแนนศูนย์เหรออุ้ยไม่มีหรอกผู้หญิงเก่งจะตาย
ผู้หญิงไม่น่ามีเพราะว่าแก๊งเราฉลาด
สุดยอด
<laughs>